แต้มฝันปันสนุก
สวัสดีค่ะ พี่หยกแต้มฝันค่ะ วันนี้นะคะจะชวนน้องๆนะคะมาทำของเล่นหน้าร้อนแบบไทยๆกันนะคะ นั่นก็คือปลาตะเพียนใบลานนั่นเอง วิธีการและอุปกรณ์จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า อุปกรณ์ค่ะ วันนี้มีใบลาน แบบนี้คือย้อมสีแล้วนะคะ ส่วนแบบนี้เป็นใบลานสีธรรมชาติค่ะ แล้วก็มี กรรไกรหรือคัตเตอร์ หมดแล้วอุปกรณ์มีแค่นี้เอง ใบลาน1ใบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแยกเป็นชิ้นส่วนต่างๆได้หลายชิ้นเลยค่ะ เป็นแบบไหนบ้าง เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ขั้นตอนแรกนะคะ พี่หยกจะใช้คัตเตอร์ค่ะ ริบใบจากตรงมุมนี้ ชึบ ค่อยๆรูด ปึ๊บ ตอนนี้ได้ ใบยาวๆแบบนี้นะคะ 2ใบ แน่ๆแล้วเราก็ มันยาวเกินไปตัดออกหน่อยนึงดีกว่า ใช้กรรไกรค่ะ ตัด ปึ๊บ นะคะ นี่ตอนนี้เรามีแถบยาวๆ2แถบ แถบสั้น2แถบ มีก้าน1ก้าน แล้วเราก็ตรงก้านนะคะ เราเลาะออกมา ทำเป็นเชือก ไว้สำหรับผูกปลาตะเพียนของเราได้ด้วยค่ะ นี่ ได้เชือกแล้ว จากชิ้นส่วนทั้งหมดนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาสานเป็นปลาตะเพียนกันดีกว่า เอาล่ะ เริ่มจากชิ้นยาวๆนี้นะคะ นี่เลย พี่หยกทำมือแบบนี้ ดูมือนะคะ มือแบบนี้ ขั้นตอนที่1พี่หยกเอาเส้นยาวๆเส้นนี้นะคะ วางบนมือ อย่างนี้ ทับแบบนี้เลย ใช้นิ้วโป้งหนีบไว้ จากนั้นค่ะ ให้ด้านบนยาวๆ ด้านล่างสั้นๆนะคะ พันลงมา1ทบ พันขึ้นไป1ทบ แล้วก็พันลงมาอีก1ทบ ตอนนี้ปลายทั้งสองอยู่ด้านล่างแล้วค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็เอามือหนีบไว้ แบบนี้ จากนั้นค่ะ ชิ้นที่2 ชิ้นยาวๆนะคะ เราพับครึ่ง ให้ปลายมนๆแบบนี้นะคะ อย่างนี้ ใช้ปลายนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ เราเหมือนจะมีอุโมงค์อยู่2อุโมงค์2ชั้น เราใช้อันนี้ค่ะ นี่เลยชิ้นนี้ มุดอุโมงค์ที่อยู่ด้านนอก แล้วก็ช้อนขึ้นมา จากนั้นครอบอุโมงค์ที่2ไว้ แบบนี้ ทันไหมเอ่ย ตอนนี้เราก็ได้แบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราใช้2ชิ้นที่อยู่ด้านข้างนี้นะคะ ชิ้นที่อยู่ด้านนอก ดันขึ้นมาข้างบน แล้วก็ม้วนมา ตอนนี้มี2เส้นนี้นะคะ เส้นที่อยู่ไกลๆ เราทับ แล้วเราก็มุดเส้นนี้ค่ะ สอดเข้ามาตรงนี้เลย แล้วก็ดึง ด้านนี้ทำแบบนี้นะคะ แล้วเราก็พลิกกลับอีกด้านหนึ่ง เมื่อกี้เราสอดข้างบน พอพลิกกลับด้านหนึ่งแล้ว คราวนี้เราสอดข้างล่างค่ะ ตรงนี้เลย แบบนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ดึงให้มันแน่นขึ้นทุกด้านเลย นี่ไง โอ้ ตอนนี้หน้าตาเหมือนปลาตะเพียนแล้ว แต่ว่านี่คือปลาตะเพียน1ชั้นค่ะ เดี๋ยวพี่หยกจะมาสอนน้องๆทำปลาตะเพียน2ชั้นกัน วิธีการเป็นยังไง มาดูต่อเลย เริ่มจากเราหงายปลาตะเพียนแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ครีบด้านซ้าย เด็กๆพับม้วนลงมาแบบนี้ ให้ครีบด้านซ้ายอยู่ใต้หางซ้ายนะคะ ครีบด้านขวา พับทับลงมาแบบนี้ จากนั้น ครีบซ้ายที่อยู่ข้างล่างค่ะ พับขึ้นมา หางซ้าย พับแล้วก็สอด ใต้หางขวา สอดใต้หางขวาแล้วก็ ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่ จะได้แบบนี้ แล้วก็พลิกกลับอีกด้านหนึ่งค่ะโอ้โหตอนนี้ หน้าตามันคล้ายๆกันเลยนะเดี๋ยวเราก็ตรงนี้เป็น หางด้านขวาใช่ไหมคะ พับหางด้านขวาขึ้นมาเลย แล้วก็ หางด้านซ้ายค่ะ มุด เหมือนเมื่อกี้เลย ชุบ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  โอ้โห ตอนนี้ เราก็ได้ปลาตะเพียน2ชั้นแล้ว ยากหรือเปล่า ไม่ยากเลยเนาะ นี่ แต่ว่าตอนนี้นะ ปลาของเรามันยังไม่มีหาง เอ๊ะ หางอยู่ไหนนะ อยู่นี่ไง เดี๋ยวเราจะมาตัดชิ้นส่วน2ชิ้นนะคะ สอดเข้าไปเป็นหางของปลากันนะ ค่ะ ใช้ชิ้นที่1นี้นะคะ สอดเข้ามาที่หางตรงด้านล่างนะคะ จะมีช่องอยู่ สอดเข้าไปเลย ชึบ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 แล้วก็เก็บให้เรียบร้อย หางหนึ่งเส้น แล้วก็พลิกกลับอีกด้านหนึ่ง สอดเข้าอีกฝั่งเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ปลาตะเพียนหางยาวๆแล้วก็ตัดเล็มให้สวยงามเลย ถ้าน้องๆอยากได้หางใหญ่หรือหางเล็กก็สามารถตัดตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ นี่ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาทำไม้ถือปลาตะเพียนกันดีกว่าค่ะ นี่เลยใช้เชือกที่พี่หยกตัดมาจากใบลานเส้นเมื่อกี้นี้นะคะ สอดเข้ามาแล้วก็มัดปม หนึ่งด้านที่ตัวปลานะคะ แล้วก็อีกหนึ่งด้านที่ปลายของไม้ เท่านี้ก็ เสร็จแล้วค่ะปลาตะเพียนใบลาน นี่ วู้ นี่ค่ะถ้าเราทำหลายๆตัวนะคะเราก็สามารถนำมาร้อยเป็น mobile แบบนี้ได้เลยนะคะซึ่งสมัยโบราณค่ะเขาจะผูกไว้เหนือเตียงของเด็กๆนี่ นะคะสวยงามมากๆเลย ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับของเล่นหน้าร้อนแบบไทยๆนะคะนี่ปลาตะเพียนใบลานนะคะถ้าน้องๆคนไหนนะคะอยากทำอาจจะลองหาวัสดุอื่นมาทำก็ได้นะคะเช่นกระดาษริบบิ้นแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยทำแล้วก็อย่าลืมเอามาอวดกันด้วยนะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย